ฮะ สองรอบอ่ะ กล้ามากเลย
ชี้มั่ว มันก็มันก็ไม่จบอีกมันต่างกรรมต่างวาระแต่เรื่องเดี๋ยวก็ว่ากันไปทีเดียวแล้วไปเอา
มีกี่คนเอ่ย
ลูกมันสามคนแต่ว่า แทบจะไม่ได้ส่งเขาเลยที่
จำเป็นใช่ไหม เราทำงานที่ไหนเอ่ย ไม่ตกงาน แล้วปกติเราทำงานที่ไหนอะ เมื่อก่อนนะ
เราโดนขโมยสองครั้งเนาะครับ วันที่วันที่วันที่สามวันที่สามวันศุกร์ที่สามครั้งหนึ่งตอนประมาณดึกดึกตีหนึ่งตีสองอะครับช่วงนั้นพอดีกล้องวงจรปิดเสียด้วย คือถ่านหมดพอดีแล้วก็หายไปยี่สิบกว่าต้นวันแรกก็เสียหายไปประมาณแสนประมาณแสนบาทได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ด่างแล้วก็กระบองเพชรตัวแพงๆอะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวก ไอ้ยิมยิมด่างอะไรพวกเนี้ยครับก็เป็นแนวแบบต้นแพงแล้วก็มีต้นที่หวงสุดก็คือต้นที่เป็นคล้ายๆอารักขิกนะครับนำโชคต้นนั้นต้นเดียวก็หมื่นหนึ่งละนะครับมาครั้งที่สองอีกวันเป็นวันวันศุกร์ต่อมามาทุกวันศุกร์มาอีกครั้งแล้วก็วันที่สองเนี่ย หายประมาณเจ็ดต้นได้ไหมเจ็ดต้นประมาณสองหมื่นบาทได้ครับโอ้เขา
นอนเลือก
เขานอนเลือกเขานอนเลือกเลยครับเขานอนเลือกต้นไม้แบบแบบใจเย็นมากแล้วก็ส่องไฟฉายคือหายไปครับประมาณแปดหมื่นได้ครับ เกินครึ่งครับเพราะที่หายไปคือต้นแพงอะไอ้ที่ได้กลับมาคือต้นถูกๆ